สนาม เพื่อทำการแข่งขัน ฟุตบอลในรายการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตครับครั้งที่หก วันนี้เป็นการพบกันว่ากับนักกีฬาทั้งสองทีมครับเรียนเชิญครับ ลงเอกท่องเที่ยวบอกว่ามี อ้าวสี่เจ็ด สี่เจ็ดนี่เป็นกิตติกรศรีธรรมรัตน์นะฮะ เล่นแนวรับ ถ่ายบอลมาที่ธนพัฒน์ปราบอินของกระทู้ คืนหลังครับ ผู้กอง ปองพลปรพล ครับหลอกนะครับนาทียาวสิริแล้วเติมขึ้นไปครับเจ้าหนึ่งธนพัฒน์ปราบอินไปถึงด้านหน้าแล้วลูกนี้เราหาเรียบครับล็อกเข้าซ้ายยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ต้องชมครับ นาทียาวสิรินะครับลองดึงรอจังหวะให้ทางด้านของธนพัฒน์ปราบอิน เติมขึ้นไปไม่ล้ำหน้าครับเติมจากแนวรับนะครับ แล้วหลอกผู้รักษาประตูจังหวะหนึ่งครับแล้วก็ หนีตัวประกบครับ นี่ครับใช้ความเร็วครับ กระทู้ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหนะครับ ดีก็ ผู้รักษาประตูเห็นว่ามาไกลเหลือเกินครับออกไปตัดบอลไว้ได้ โอ้โหครับ ยังอยู่ที่นันทสินพันบูรณ์ครับแดนกลาง แต่สินเห็นขยับไปจากข้างหลังครับเปิดตัดหลักแพ็ก ด้านข้างไม่ทันนะครับ เกือบจะทันครับเปิดย้อนหลังไปนิดนึงครับลูกนี้ ไอ้ ธานินวัฒนนุกูล ธานินธานิน รู้สึกเป็นตมตม ครับเปิดเข้ามาฉลับยุทธพงษ์เรืองฤทธิ์ โอ้โหไม่มีสัญญาณธงครับมาเป็นลูกฉลับก็ตีเสมอครับโอ้ลูกนี้ครับต้องชมครับ โอ้ครับกรรมการชี้มาที่กลางสนามครับ อืม ยืนน่าจะคู่ขี้กับแนวรับนะครับแล้วบอลมันฉลับกองหลังเข้ามา มาเข้าเท้านะครับหนีผู้รักษาประตูนี่ก็คือจอมเข้าฮอตนะครับในสมัยก่อนนี่มา ยุทธพงษ์เรืองฤทธิ์นี่เคยยิงตชดมาแล้วครับ ในสมัยนู้นนะครับสิบเจ็ดประตู ทางด้านของ มาใส่ข้อมือครับข้อมือ
ไม่แตกวันนี้ไม่จ่ายตังค์เลยนี่